สวัสดีครับเราอยู่ที่ วัดจี้กง
วัดจี้กง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กนนท์จะพาขึ้นไปชม ความสวยงามของวัดนี้ไปเลยครับ ตอนช่วงที่เรามานี้จะเป็นช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ ก็เลยอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ว่าวัดสวยมากนะคะ มีบันไดให้เดินขึ้นนะคะ ไม่ชัน แต่หลายขั้นอยู่ค่ะ จากการค้นประวัติของศาลเจ้าจี้กงหนำพิงฮง หรือศาลพระจี้กงนะคะ ได้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ สมัยก่อนเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ ใช้ชื่อว่าศาลเจ้าจี้กงหนำพิงเกาะ โดยคณะศิษยานุศิษย์ของพระอรหันต์จี้กง ได้เดินทางมาถวายสักการะและสรงน้ำพระนะคะต่อมาได้รับเทวธรรมชี้แนะจากพระอาจารย์จี้กง จึงได้ดำเนินการก่อสร้างสันทคารหนำพิงซื้อขึ้นนะคะ เพื่อตั้งแท่นบูชาแผ่นป้ายบรรพชน และเพื่อเป็นที่พักสำหรับคณะศิษย์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรม ยังคุณธรรมสถานแห่งนี้นะคะเมื่อเดินดูสักระยะนะคะ ก็เลยต้องไปหาข้อมูลของพระจี้กง เพราะภาพภายนอกของพระจี้กงจะดูแปลกประหลาด แต่แท้ที่จริงท่านเป็นพระสมณะที่รอบรู้ กล่าวคือเข้าใจเนื้อหาในพระไตรปิฎกอย่างถ่องแท้ มีความรู้เรื่องสมุนไพร สามารถรักษาอาการเจ็บป่วย มีความสามารถในการแต่งโคลงกลอน นอกจากนี้ แม้พระจี้กงจะเป็นพระในศาสนาพุทธ แต่ท่านยังรับอิทธิพลจากศาสนาเต๋า และคำสอนความเชื่อของขงจื๊อ ชอบที่จะท่องเที่ยวไปตามชนบท และช่วยเหลือชาวบ้านทุกข์ยากที่พบเห็น จึงได้รับสมญาว่า หัวโฝ พระโพธิสัตว์ที่มีชีวิตช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก ภายหลังพระจี้กงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ทั้งได้รับยกย่องเป็นเทพพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ
也是本国今天经文。
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระรูปพระอรหันต์จี้กงขนาดสูง แปดจุดแปด เมตร หล่อด้วยทองสำริดนะคะ แปด เมตร โอ้โห องค์ใหญ่มากค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปกราบท่านนะคะ แต่ว่าถ้าจุดธูปต้องปักที่ด้านนอกนะคะ องค์ใหญ่มากนะคะ แปดจุดแปด เมตร เดี๋ยวเด็กๆมาถ่ายรูป